ได้เจอ YouTube นะคะของอาจารย์วันชัยที่นำในเรื่องราวของสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ที่ถูกรางวัลต่อเนื่องถึง เจ็ด ครั้งติดนะคะโดยด้วยความไม่บังเอิญนะคะแต่มีในเรื่องราวกระบวนการที่ทำให้เธอคนนี้นะคะสามารถที่จะรับรางวัลนะคะเจ็ดครั้งติดกัน ก็คือนะคะเป็นชาวต่างชาติชื่อว่าเฮเลอ่า Helen Hadsel ซึ่งนะคะพวกเราก็จะหาข้อมูลแบบนี้ได้นะคะ ดังนั้นเรื่องนะคะทุกเรื่องบนโลกใบนี้มันมีแต่ความจงใจ ความตั้งใจที่จะให้ตนเองนะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆนะคะส่วน Helen Hadsel เนี่ยจะเป็นคนที่ศึกษาและเรียนรู้ในกระบวนการการใช้กฎแรงดึงดูดและทฤษฎีนะคะทฤษฎีในนะคะการใช้พลังงานจากโลกภายในและมันทำให